กดไลค์ กดติดตาม ไม่งั้นโดนแองจันทะลวง แองจัน
กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Sundy นะ ซึ่งวันนี้ผมจะมา สุ่มตั๋วม่วง ประมาณเห็นเขาบอกว่าประมาณ 90 ใบนะครับ สุ่มตั๋วม่วง90 ใบหรือ 70 ใบอ่ะเดี๋ยวผมสุ่มประมาณ 70 ใบนะ ผมจะสุ่มประมาณ 70 ใบ แล้วก็ ดำผมจะสุ่มประมาณ 180 ใบนะครับทุกคน ซึ่งเดี๋ยว ก่อนที่เราจะมาสุ่มรหัสนี้ ผมมีอีกรหัสหนึ่งนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ คลิปนี้ ขอพี่อันดับหนึ่งพี่สโรชาหรือว่าพี่อีกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มอีกรหัสอีกเซิร์ฟหนึ่งก่อน ไปดูกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้าอีกรหัสหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะ วันนี้ รหัสนี้จะเป็นรหัสของพี่เป็ดนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าอยากได้ตัวไหนอยากสุ่มตัวไหนเอาเลย ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมาสุ่มราชาทะเลลึก ราชาน้ำตื้น ในวันนี้เลยดีกว่าจะได้เป็น2รหัส มันจะได้ไม่สั้นจนเกินไปนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลย สำหรับราชาอีกาสานายนะทุกคน วันนี้เดี๋ยวเรามาสุ่ม กันเลยนะ1ใบ1โด10ใบตัวแรกออก ลูกแก้วไม่ก็ออกลูกแก้วมาหน่อยเพราะว่าจะได้ไม่เพราะรหัสนี้มันไม่มีการันตี รหัสนี้มันไม่มีการันตีรหัสนี้มันไม่มีการันตีนะทุกคน ก็ยาวๆไปเพราะว่าทีเด็ดอะ อยู่ที่รหัสพี่สโรชาหรือว่าพี่กิ๊กนะครับใน636นะ บับ เข้าไป ตอนนี้แดงยังไม่มาเลย ตอนนี้แดงยังไม่มาเลย บบ ขอ ปล่อยหมัดสักหน่อยนึง ปล่อยหมัด ง้างหมัด มี กระตุกเล็กน้อย ออกมาเป็นประกายแสงสีม่วงมีแดงมาไหมอุ้ยมีแสงแดงมานิดหน่อย มีกระแช่มออกมาหน่อย ไม่มีไม่ออกวะ ตามสูตรมันต้องมาแล้ว ตามสูตรมันต้องมาแล้ว50ใบแล้วนะ50ใบจะไม่มาเลยเหรอ ขอลูกแก้วอะลูกแก้วอะ อยากได้ลูกแก้วอยากได้ลูกแก้วมากเลยตอนเนี้ย ลูกแก้วลูกแก้ว ชั้นแลบออกมาเป็นสีม่วงไม่มี แดงมาเลย อุ้ยแดงมาหนึ่งมาหนึ่งแล้วมาหนึ่ง มาหนึ่งแล้ว ขอเป็น ลูกแก้วมัน ขอเป็นลูกแก้วมันเพราะรหัสนี้มันไม่การันตีไง รหัสนี้อีก10ใบการันตีไง ตอนนี้10ใบการันตีไง ตอนนี้อีกาสนายก็มาแล้ว หรือว่าหมัดทะเลลึกซึ่งเราได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาอยู่แล้วสำหรับอันนี้ ให้คะแนนอะไรลูกแก้วยังไม่มาเลยให้ผมคะแนนอะไร นะ ซึ่งรหัสนี้ผมขอแล้วนะเขาบอกว่าเดี๋ยวสุ่มตัวอะไรก็ได้เลยนะผมก็เลยเอามาทำคลิปนี้นะครับทุกคน ก็อย่าลืมเน้นย้ำมากเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วก็กดติดตามแล้วก็อย่า ลืมติดตามผลงานผมเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยนะก็อาจจะพูด วนๆหน่อยนะตื่นเต้นมากไม่เคยเปิดแบบรหัสที่มันตึงแล้วก็มันดีขนาดนี้เลยนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทองมันเป็นยังไงไม่รู้ว่าแดงมันเป็นยังไงนะแต่ว่าผมอยากได้ ลูกแก้วมากเลยนะครับสำหรับรหัสนี้ ผมได้ลูกแก้วมามากเลยนะ ตอนนี้สุ่มไป120ใบแล้ว ลูกแก้วยังไม่มาเลยมาแดงแค่อันเดียวคือหิน นะครับ หินมาอีกแล้ว ลูกแก้วอ่ะขอเบิ้ลลูกแก้วได้ไหมลูกแก้วอ่ะเอาลูกแก้วมาไม่เอาตัว เป็นแบบนี้นี่เอง จักรพรรดิเด็กยังไม่ถึงตาแกเข้าใจไหม ยังไม่ถึงตาหนูนะลูกเด็ก ลูกแก้วมาได้ไหมลูกแก้วลูกแก้ว ลูกแก้ว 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 ลูกแก้วไม่มาว่ะ เนี่ยอีก10ใบมันการันตีไงทุกคนแป๊บนึงนะไม่รู้ว่ามันได้หรือเปล่า ได้ มันจะเหลืออีก3ใบอะ ซึ่งวันนี้ยังไม่ได้นะซึ่งวันนี้ยังไม่ได้ไงประเด็นนะ วันนี้ยังไม่ได้อะ ชิปหายละแบบนี้ แต่ยังไงผมก็ต้องทำให้ได้นะเพราะว่าไหนๆมันก็เอามาสุดขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวปลดล็อกไว้ก่อนเลยดีกว่า เห็น น่าจะพรุ่งนี้นะครับน่าจะพรุ่งนี้ไม่ก็อีก3วันนะซึ่งก็เป็นวันเดียวกันที่เราจะได้ปลดล็อก อันนี้นะทุกคน เนี่ยมันเหลืออีกอันเดียวเองอะเหลือลูกแก้วมันอะ นี่ผมเติมได้ปะวะ เดี๋ยวเอาเป็นว่า สำหรับรหัสนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมหลังไมค์เดี๋ยวผมไปเติมเพิ่มนะ หลังไมค์เดี๋ยวผมไปเติมเพิ่มแล้วเดี๋ยวประมาณพรุ่งนี้ผมจะมารีวิวราชาอีกาสนายให้ดูนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรา ตัดภาพไปที่รหัสพี่สโรชาหรือว่าพี่กิ๊กกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไป สุ่มตัวม่วงให้ดูกันเลยนะครับทุกคน ไป ตอนนี้เราก็เข้ามาในรหัส พี่กิ๊กกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ มาสุ่มให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวอาจจะเริ่มเป็น ตั๋วม่วงกันก่อนเลยนะ ผมอาจจะเริ่มเป็นตั๋วม่วงก่อนนะครับเพราะว่า ฮะ ทำไมมันไม่ได้อะ นี่ไงเด็ก เขาเหมือนเขาน่าจะเอาเด็กนะครับเดี๋ยวถ้าเด็กได้ปุ๊บผมจะพอนะเพราะว่า ตัวม่วงเขาผมก็ค่อนข้างที่จะเกรงใจเลยนะครับทุกคน เรามาสุ่มกันเลยดีกว่า เริ่มมาที่โรแรก ผมขอแบบช้าๆแบบว่าค่อยๆสุ่มนะครับทุกคนจะได้มีสติ บ๊อบโบ้ง เพราะ10 ใบนี่แพงมากเลยนะ แดงยังไม่ออกไม่ใช่แดงเนี่ย ทองยังไม่ออกเลย ตรวจรอบแรกก็ยังเข้าใจได้อยู่ รอบสองมาดูกัน ปั๊บ เอาเป็นว่าประมาณผมสุ่มประมาณอีกประมาณ60 ใบนะพอเลย ยังไม่สุ่มหมดนะ ผมยังไม่สุ่มหมดนะผมจะเหลือประมาณ ให้มันการันตีอ่ะให้มันการันตีทองนะผมก็จะอันนี้ให้เลย หยุดให้เพราะว่า ตื่นเต้นมาก อย่าด่าผมนะครับคลิปนี้ผมตื่นเต้น เราข้ามมาเลยดีกว่า ทองออกไหม เฮ้ย30 โลแล้วนะ30 ใบแล้วนะเฮ้ยใจเสียแล้วนะเนี่ยเฮ้ย ใจเย็นดิ เอา ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ มาออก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 มาจงออกมาเด็ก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  อัญเชิญเด็กมา อัญเชิญเด็กมาก่อน ข้ามไปยังไงก็ได้ ไม่ออก เฮ้ย40 ใบแล้วนะเฮ้ย ยังไม่มาอีกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วเฮ้ย40 ใบแล้วนะเว้ย40 ใบแล้วใจเย็นๆมันจะเกลือเกินนะ มันจะเกลือเกินนะ เฮ้ยมันจะเกลือเกินนะ ของง้างหมัดสักทีนึงว่ะโอ้ยเหงื่อเริ่มตก เหงื่อเริ่มตก ทองต้องออกแล้วอะไรอ่ะ50 ใบนะเฮ้ย ทองไม่ออกเลย ทองไม่ออกเลยเฮ้ย อะไรอ่ะ50 ใบนะเว้ยไม่ออกเลยเหรอ เกิน มาเดี๋ยวเราสุ่มรอบนี้มันการันตีทองนะครับซึ่ง การันตีทองอยู่แล้วอย่างนี้เราก็ข้ามไปก่อนเลย ได้เป็นตัวว่ะ ได้เป็นตัวว่ะ ตัวอะไรอ่ะ พวกแกสาวพิภพมาปะทะกับข้าเหรอ ใครวะ อะไร เฮ้ย สวย ยังดี ยังดีทองสองเว้ย ยังดีทองสองเว้ย ยังดีทองสองโอเค ก็เดี๋ยว ผมก็สุ่มให้พี่เท่านี้นะ ขอสุ่มให้พี่เท่านี้นะครับ แล้วก็ อาจจะไม่หมด แต่ผมได้เด็กมาแล้วนะก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับเด็กนะ เดี๋ยวเรา ตอนนี้เราสุ่มไปหมดแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราสุ่มไปหมดแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราสุ่มไปหมดแล้ว เหลือตั๋วดำ เดี๋ยวเรามาดูตั๋วดำกันเลยดีกว่า เรามาดูตั๋วดำ ตั๋วดำ180ใบ ซึ่งการันตีแน่นอน แต่เราจะสุ่มให้พี่ได้เท่าไหร่กัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เดี๋ยวอุ้ยตื่นเต้น สุ่มรอบแรก ไป ลูกแก้ว หิน มาก่อนได้หรือไม่ เรามาดูกัน ไม่มีแดงออกมาเลย แดงยังไม่ออก แดงยังไม่ออก รอบนี้ข้ามตามสูตร สูตรอะไรอ่ะ สูตรรูเตี๋ยวแน่เลยทรงเนี้ย แม่งเฮ้ย เดี๋ยวเรา ดูกันอีกรอบหนึ่ง กดหมัด ต่อยปุ๊บกดข้าม ไปไม่มา มันไม่มา มารอบนี้ รอบนี้ รอบนี้ มาชัวร์ เดี๋ยวเรา อุกกาบาตไปอีกรอบหนึ่ง ปล่อยอุกกาบาตมาด้วยสายตาแน่วแน่ กดค้างง้างหมัด ทะลวงอุกกาบาตลงมาไปกะเป็นประกายแสงสี แดง แดงมาไหม แดงมาหรือเปล่า แดงมาไหม เฮ้ยยังไม่ออกเลยนะทุกคนยังไม่ออกแม้แต่เงา บับข้าม ออกทองมาเป็น ราชาอีกาสไนซึ่งร่างนี้ยังมีแล้ว มันมีแล้ว พี่เขามีแล้ว นะครับ พี่เขามีแล้วนะ สำหรับร่างนี้ ปั๊บ ง้างหมัด ต่อยมาลูกแก้วจงออก สวย โอ้เป็นหิน เป็นหิน โอเค โชคดียังได้หิน ลูกแก้วสักสอง หินสักสอง ทำ part สองเลย ใน180ใบ ค่ะอุ้ยสูตรนี้เราได้ แต่มันจะได้อีกหรือไม่ เมื่อกี้สุ่มไป70ใบปะสุ่มไป60ใบเราได้มา หินหนึ่งก็ ถือว่าคุ้มไหมก็น่าจะคุ้มอยู่แหละเพราะผมไม่เคยเติมถึงขนาดนั้น นะครับ ว้าว อะไรอะ ทำไมผมเกลือจังวะ อุ้ยผมไม่เอาอย่างนี้แล้วนะผมไม่เอาอย่างนี้ละเฮ้ยตื่นเต้น ออกมาเป็นประกายแสงสี แดง แดงสีแดง สีแดง สีทอง ทำไมมันไม่ออก เป็นทองในตั๋วม่วง ผมไม่เข้าใจ ในตรงนี้ ผมจะได้สีแดงอ่ะ จะได้สีแดงมากเลยตอนเนี้ย ไม่อยากได้สีทองเลย แต่เหงื่อตกจริงเนี้ยเหงื่อตกจริง ออกมาเป็นประกายแสงสี อุ้ยต้องมีแดงมาแล้วไหมอ่ะสุ่มมาขนาดนี้แล้วอ่ะ อุ้ยดวงมันจะเกลือขนาดนั้นเลยเหรอวะ ดวงมันจะเกลือขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน ดวงผมเกลือมากเลยอ่ะ วับ ปุ้ง มาเม็ดใหญ่ มาเม็ดใหญ่เม็ดลืมจะมาหรือเปล่านี่ไงมาเม็ดใหญ่เม็ดลืม แต่ออกมาเป็นหินไม่ออกมาเป็นลูกแก้ว เม็ดใหญ่เม็ดลืมเลยเมื่อกี้ แบบว่าใหญ่มาก โป้ง นี่ออกมาเป็นประกายแสงสีม่วงแต่เม็ดไม่ใหญ่เม็ดไม่ลืมน่าจะไม่มา เห็นไหมมันต้องเม็ดใหญ่เม็ดลืมแน่เลยทรงเนี้ย แสดงว่าต้องใหญ่ แสดงว่ามันต้องใหญ่เล็กๆมันไม่ออกมันชอบของใหญ่มันก็เลยออกมา ลืมไปมันใหญ่ไง เม็ดใหญ่เม็ดลืมหรือเปล่า บ้ง อุ้ยเม็ดใหญ่เม็ดลืมมีโอกาสออกแน่เลย ไม่ออก ล่วงออกมาเป็น ลูกแก้วออกมาเถอะลูกแก้ว ออกมา ลูกแก้วออกมา ลูกแก้ว ตอนนี้หวังแค่ลูกแก้วเลยไม่อยากได้ไม่อยากโดนการันตีลูกแก้วออกมา ลูก อะไรอ่ะ เฮ้ยไอตะขาบมาสี่ตัว ตะขาบมาสี่ตัว ไม่รู้มันเรียกอะไรหรอกตอนนี้เขาเรียกตะขาบหมดอะ เอ๊ะ โอ้ไอปูอาหารทะเลซีฟู้ดมา3ตัว ลูกพี่อยู่ไหนลูกพี่ มาโลนี้แหละ ขอได้หรือไม่โลนี้ขอได้หรือไม่ มาสุ่ม กันเลย บับ ไม่มีมาเลยอ่ะ โดนการันตี ว้าย ออกก่อนการันตี ออกก่อนการันตี ก็เหลือ10ใบ เหลือ10ใบเหลือ10ใบ ออกก่อนการันตี ต่อก่อนการันตี10ใบอ่ะ ออกก่อนการันตี1ใบเอง เดี๋ยวเรา หา ร่างแรก ปลุกตื่นกันเลย บับ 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 แล้วก็ปลุกตื่น เฮ้ยโคตรเท่ โคตรเท่ หูย เท่จัด ราชาทะเลลึกลับสอง บับขออนุญาตแคป ถึงจะไม่ใช่ราชาเอกตาม ก็เราปลดล็อกมาแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่เอามาแทน โป้ง ตอนนี้ ของน่าจะใส่เป็นโจมตีปะ ใช่ไหมพี่เขาทำมาให้ยัง เดี๋ยวผมจะใส่ของตรงนี้เลยนะเอามาแทนไอ้นี่ก่อนเลย นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไป พากกัน เราจะไปพากกันนะทุกคน จะไปพากกันนะเดี๋ยวเราดูก่อนว่าไหนเป็นของ นี่ราชาทะเลลึก ราชา ไหนราชาราชา ราชาอ๋อใช้เป็นอันนี้โอเค ราชาใช้เป็นอันนี้ ผมขอใส่แค่ของนะส่วนอย่างอื่นผมขออนุญาตยังไม่ทำนะครับ โอ้ย อย่างอื่นผมขอเอ้ย อย่างเช่นกรอบเนี้ยผมขอปลดล็อกสัก นิดสักหน่อย กรอบนะ กรอบขอปลดล็อกสักนิดสักหน่อยเพื่อให้มันมี damage หน่อยนะครับ เพื่อให้มันมี damage นะ เพื่อให้มันมี damage นะ โอ้ย รหัสอย่างตึง UR 5 ตัว ก็ น่าจะได้แค่นี้นะ น่าจะได้แค่นี้น่าจะได้แค่นี้ อย่างอื่นผมไม่ขอไม่แตะนะครับอย่างอื่นผมขอไม่แตะนะเดี๋ยวเราไป PVP ให้ดูกันไปดูกันเลย PVP ดูเลยดู PVP กันเดี๋ยวขอดู กับคนตึงๆหน่อยนะ ขอดูคนตึงๆหน่อย คนที่แบบว่า นี่ให้หน่อยขอคนนี้อุ้ยแต่60ป่ะ ขออนุญาตนะพี่ ขออนุญาตนะครับ อุ้ยเออว่ะมันมีตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อน กดคูณ3ปิดเปิดอนิเมะ ทาซึมากิเปิดมาตัวแรก ฝั่งสี่เงามาได้ไงฝั่งสี่เงาเปิดมาตัวแรก ไม่เข้า คืนจิตบทขยี้จากทาซึมากิ UR 1 ล้านหรือเปล่าไม่รู้ ใช่ป่ะน่าจะ1 ล้านไม่ก็100,000นี่แหละอุ้ย ล้านกว่า เสาเพอฟ้าจากจีนอตบง กี่ damage 2,800,000 damage คือจิตบทขยี้1,700,000 damage เสียงแห่งความหวังตึกตักตึก ตักจากคิงนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเสาเพลิงฟ้าจากจีนอตยูอาร์ บงปับ จู่โจมบ้าข้างยังไม่ได้เอามานี่หว่ายังไม่ได้เอาเข้าทีมนี่หว่า ก็ชนะเดี๋ยว ขออนุญาตนะพี่ขออนุญาตนะ ขอใส่ตัว กีกี้สัก ตัวสองตัวนะพี่ ตัวนี้โอเคตัวนี้ ก็ตัวนี้ ปุ๊บ ให้ราชาเฉิดฉายก่อน นี่แล้วก็ไอตัวนี้โอเค ให้ราชามันเฉิดฉายก่อน เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันเลยดีกว่า สู้กับใครดี สู้กับคนนี้แล้วกันมาคังงามิ นะครับซึ่งก็อยู่กิวอัศวินเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ราชาเราจะโหดแค่ไหน ตอนนี้โซนิกเขาเปิดก่อนมาฝั่งสี่เงาใส่กบ แดชลงไปเลย แล้วก็ พายุคลั่งจากฟลุ SR โบง ก็ยังอยู่ เสียงแห่งความหวังจากคิง แล้วก็จู่โจมบ้าคลั่งใส่ ลูกน้องมันแต่ไม่ตาย จู่โจมบ้าคลั่งมาอีกทีหนึ่ง บุ้งแล้วก็ระเบิดอัศวินจักรกล ตืดโบ้งขั้นสุดยอดไหมไม่น่าจะขั้นสุดยอดโอเค57,000พายุบ้าคลั่ง2 ล้านปะ2,600,000 damage ตอนนี้เหลือแค่3ตัวเพียงเท่านั้น3ตัวหลักต่อยไปสะสมพลังจู่โจม โป้ง ฟูโคตรแรง ไม่รู้ว่ากี่ damage อะ ไม่รู้ว่ากี่ damage เลขมันเยอะเกิน เฮีย very good แต่เขาใช้คอบอมก็เป็นไปได้เหมือนกัน ปืนใหญ่คำราม500,000ตอนนี้ก็ลงไปแยสถึง2ตัว เพิ่ม เสียงแห่งความหวัง ตึกตักตึกตัก จู่โจมมาข้างไม้อีกรอบบึ้งบังบึ้งโป้ง ก็ยังเหลือ3ตัวเหมือนเดิมเสียงแห่งความหวัง ตึกตักตึกตักเป็นไง จีนอสเขาก็ตีธรรมดามาเพราะว่าลูกไฟหมด พายุบ้าข้างเปิดมาบึ้งบัง500,000 damage พายุบ้าข้างมาอีกรอบ โป้งค่าสุดยอดด้วยนะคนนี้600,000อู้แรงกว่าเมื่อกี้เยอะเลย นะครับแรงกว่าเมื่อกี้เยอะมาก จู่โจมบ้าข้างจากราชาอีกาสไน SSR บวก โป้ง300,000ไม่แรงเลยไม่แรงเลย ไม่แรงเลยเดี๋ยวผมเอาที่นี่ดีกว่า ไม่แรงเลย ระเบิดปืนจักรกลธรรมดา เปิดมาบุ้ง20,000โอ้โห ยิ่งกว่ากาวอีก สะสมพลังจู่โจม โป้ง6 ล้านหรือเปล่าน่าจะ6 ล้านเนี่ย เสียงแห่งความหวัง ระเบิด ใหญ่คำรามถล่มดาวโอ้ยแล้วเปิดเมื่อกี้พูดผิด200,000เสียงแห่งความหวัง จู่โจมบ้าขั้น นะครับทุกคน แล้วก็สะสมพลังจู่โจมมาอีกรอบหนึ่ง ปุ้งกี่ damage 1 ล้าน1 ล้าน1 ล้าน เสียงแห่งความหวัง โป้ง ปืนใหญ่คำรามถล่มดาว โป้ง200,000ราชาอีกาสนายก็รวบไปแล้วเหลือแต่คิงยูอาร์ซึ่งคิงยูอาร์ตอนนี้เลือดขาวหมดหลอดแล้วตอนนี้จะเหลือเป็นยังไงจะจบได้ใน one turn kill จะจบได้ในคิวใน turn นี้หรือไม่น่าจะไม่ได้เพราะว่าเหลือแค่2ตัวแล้วอันนี้ก็มานี่เป็นที่เรียบร้อย ฮิวเลือดให้ตัวเองเหลือเลือดขาว2หลอดเหลือเลือดขาว2หลอด ระเบิดสะสมปืนจู่โจมราชาอีกาสนายปิดฉาก ยังไม่ปิดเหลืออีก turn นี้นึง ให้โบรอสยูอาร์ฉีดซะ ปืนใหญ่คำรามถล่มดาว โว้ โป้ เฮ้ยยังไม่ล้ม สุดยอด สุดยอดยังไม่ล้ม เสียงแห่งความหวัง ระเบิด ตานี้จะจบได้หรือไม่ ว้าว จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนพลังรวมก็18 ล้าน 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 นะครับ ก็ท่านน่าจะใส่ถ้าหน้าเอ้ยไม่ใช่ถ้าใส่ทีมเต็มก็น่าจะ แรงกว่านี้นะครับแรงกว่านี้เยอะเลยด้วย พี่เขาใส่ตรงนี้ ตรงนี้ ใช่ ตรงนี้ ใช่แหละโอเค แล้วก็ขอมาลองอีกรอบหนึ่งทีมเต็ม ทีมเต็ม คลื่น พลัง จิต แต่ฝั่งซี่เงามาก่อน โป้ง เกือบล้ม เกือบหมดหลอด คือจิตบทขยี้ มาดูกันถ้าเราใส่ทีมเต็ม จะจบกี่ turn เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้นับนะว่ากี่ turn ตอนนี้ฝั่งซีเงาก็ร่วงไปแล้ว ตัวโซนิกก็เลื่อนไปแล้ว เสาเพลิงฟ้าวู้2 ล้านหรือ27 ล้านไม่รู้2 ล้านนะครับเมื่อกี้ สำหรับทาซึมากิ UR นะครับทุกคน สำหรับทาซึมากิโอ้โห one turn kill one turn kill one turn kill ก็อยากรู้เหมือนกันว่า ไอ Sundy เนี่ยมันไหวหรือเปล่า ไม่รู้แล้วผมอยู่ไหน อมไม้สองมือเนี่ยมันจะไหวอะไรหรือเปล่า Sundy เนี่ยตัวผมเนี่ยขออนุญาตกดไลค์ให้ตัวเอง <laughs> มา โอ้โหดูจากทีมไม่น่าจะได้หรอกมั้ง one turn kill ไป one turn kill ไป ซึ่งโหโซนิกพี่เขาโคตรแรงเลยนะ โดนทีนึงคือระเบิดแอมล่วงไปนอนกองกับพื้นได้เลย นะครับทุกคน บุบปับบุบ ยังรอดอยู่ เสาเพลิงฟ้าลงมาอีกทีก็น่าจะปิดเกมเลยนะครับทุกคน บ้ง น่าจะปิดเกมตอนนี้แหละมั้งไม่ใช่ ปิดเกมเลย ปิดเกมเลยได้ไหมไม่อยากดูแล้ว ปิดเกมอุ้ย very good อุ้ย ไม่ได้โดนแค่ไอ้นี่นะก็ยังดีนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรให้ทำเลยไหม สำหรับอันนี้ ไม่รู้ว่าพี่จะสุ่มหรือเปล่านะแต่สำหรับผมนะ เหลือ10 ใบ เอาการันตีดีปะ แต่มันต้องหาอีกตั้ง2 อันอะอันนี้ไอหินเนี่ย2ไอเอาหิน2แล้วก็ เอาไอนี่1ซึ่งมันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ถ้าพี่อยากทำ part 2ก็ทำได้ เพราะว่าน่าจะทำได้อยู่แหละน่าจะทำได้แหละเพราะว่า ยังไม่ได้ไอ้นี่เลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว สุ่มไปสุ่มไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันเหลือ10 ใบเองอะ ไปกลายเป็นว่าการันตีซะงั้น การันตี ต่อยปะโป้ง ออกแสงทองแต่แสงแดงออกมาหรือเปล่า แสงแดงไม่น่าออก ทุกคนกำลังมาซูเปอร์ดักชาย ซูเปอร์ดักชาย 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 นะครับก็ สุ่มอำลาเลย โป้ง บับ นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ก็จะเหลือประมาณนี้2 อันนะครับทุกคน ซึ่งไอ้พวกนี้ผมจะไม่ไปแตะนะ อาจจะผมไม่ไปแตะเลย อันนี้พี่เขาบอกว่าให้สุ่มทั้งหมดแต่ผมขอ อนุญาตสุ่มแค่นี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับรหัสที่พี่กิ๊กให้ผมมาสุ่มนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปรีวิวราชาอิกาสนาย UR นะครับในรหัสอีกรหัสน่าจะเป็นรหัสอีกรหัสหนึ่งถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเป็นอีกรหัสหนึ่งแต่ถ้าพี่ผมขอมารีวิวได้ก็ จะดีนะครับ ก็จะดี สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วอย่าลืมชมสำหรับคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ คอมเมนต์เป็นยังไง ผมเป็นยังไงมั่ง คอมเมนต์มาได้แล้วก็ ขอโทษสำหรับ <laughs> การพูดวนๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมตื่นเต้นมากเลย ตอนนี้ผมตื่นเต้นไม่ไหวแล้ว นะครับ ขอบคุณสำหรับ คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ